สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวครับ หลังจากที่เอารถใหญ่เกี่ยวครับผม เหลือแต่หม่องที่รถลงบ่ได้ครับผม เหลืออยู่ประมาณไร่กว่าๆ นี่ครับผม อันนี้เกี่ยวเอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ครับผม ตอนนี้ลงเกี่ยวมือครับผม เบิ่งครับ ทันได้ล้มครับผม เกี่ยวสองคนครับผม ครับ เกี่ยวสองคนครับผม เกี่ยวไปเรื่อยๆ ครับ แล้วมื้อใดก็คือว่าแล้วครับผม คันแทก็สูงครับ เหลือบ่หลายครับผม เหลืออยู่ไร่กว่าๆ นี่ล่ะ ทางพี้ก็เกี่ยวแล้วแล้วครับ รถลงเกี่ยวมาแล้วครับผม ก็เหลืออีกสองสามเจ้าครับ ที่ทันได้ลงเกี่ยวครับ รอรถครับผม คันคอครับผม เบิ่งครับ แก่แล้วครับผม เบิ่งครับ รวงข้าวครับ ฝั่งนี้เฮ็ดเป็นพันธุ์ข้าวครับผม น้ำก็ทันได้บกครับผม นี่ก็ข้าวหอมมะลิครับผม 105 ครับ ปีนี้ข้าวก็เป็นราคาอยู่ครับผม ครับ สุดท้ายก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เพลินชาแนลแหน่เด้อครับผม เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้เอฟซีได้ชมเรื่อยๆ ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ